การวิเคราะห์กรณีศึกษาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ของบมจ.ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เป็นธนาคารของประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อ พ.ศ. 2488 มีสำนักงานใหญ่แห่งแรกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นอาณาจักรเก่าในประเทศไทย ต่อจากนั้นได้ก่อตั้งสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ณ ถนนราชวงศ์ ต่อมา พ.ศ. 2539 ธนาคารได้ย้ายสำนักงานใหญ่มาอยู่ที่ถนนพระราม 3 เปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการ และใช้สำนักงานใหญ่ที่ถนนพระราม 3 มาตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบัน ต่อมา พ.ศ. 2556 ธนาคารโตเกียว มิตซูบิชิ UFJ จำกัด หรือ MUFG กลุ่มสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น เป็นหนึ่งในกลุ่มสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุด ได้เป็นผู้ถือหุ้นร่วมกับกลุ่มรัตนลักษณ์แทนที่กลุ่ม GE และปัจจุบันธนาคารกรุงศรีเป็นธนาคารพาณิชย์ไทยที่มีเงินให้สินเชื่อและเงินฝากเป็นอันดับ 5 ของประเทศ และเป็นธนาคารที่มีบริการทางการเงินอย่างครบวงจรแก่ลูกค้าธุรกิจและลูกค้าบุคคล ในส่วนโครงสร้างขององค์กรนั้นจะแบ่งเป็นสัดส่วนตามสายงาน อีกทั้งธนาคารกรุงศรียังมีมุมมอง วิสัยทัศน์ พันธกิจ ที่เป็นมืออาชีพและตอบสนองความต้องการของลูกค้า ขอบข่ายการให้บริการ เครือข่ายสาขาภายในประเทศ จำนวน 657 แห่ง เป็นสาขาที่ให้บริการทางการเงินในรูปแบบปกติ 620 สาขา และสาขาที่ให้บริการเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ 37 สาขา ผลิตภัณฑ์ของธนาคารได้แก่ เงินฝาก กองทุน สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อ SME สินเชื่อรถ สินเชื่อบ้าน บัตรเครดิต และประกันทุกประเภท การพัฒนาที่ยั่งยืน กรุงศรียึดมั่นการดำเนินธุรกิจภายใต้พันธกิจ มุ่งสู่การเป็นสถาบันการเงินชั้นนำระดับภูมิภาคที่ก้าวสู่เวทีโลก ด้วยการเติบโตที่ยั่งยืน รับผิดชอบต่อสังคม และตอบสนองความต้องการของลูกค้า และบริการทางการเงินโดยคำนึงถึง หรือเชื่อมโยงกับมิติด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมถึงความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่มเป็นสำคัญ นอกจากนั้น กรุงศรียังเป็นองค์กรที่น่าทำงาน การันตีด้วย 5 รางวัลระดับนานาชาติ
ไปดูการปรับตัวของภาคการเงินการธนาคารให้ทันกับพฤติกรรมของลูกค้าปีนี้เนี่ยทางธนาคารกรุงศรีอยุธยามีการพัฒนานวัตกรรมนะคะยกระดับการทำงานแล้วก็การบริการตั้งเป้าสินเชื่อขยายตัวร้อยละ 5-7 ค่ะ โดยนายเซอิจิโร่ อาคิตะค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็บอกนะคะว่าแม้ปีที่ผ่านมาจะมีปัจจัยท้าทายแต่ว่าสินเชื่อของธนาคารเนี่ยยังเติบโตถึงร้อยละ 8.7 และมีคุณภาพสินทรัพย์ที่แข็งแกร่ง ปีนี้ธนาคารกรุงศรีจะยังคงเดินหน้าสู่การเป็นกลุ่มธุรกิจการเงินชั้นนำของประเทศ ก็จะมุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงภาคธุรกิจการเงินสู่ยุคดิจิทัลด้วยการพัฒนานวัตกรรมมาขับเคลื่อนการทำงาน แล้วก็ยกระดับการให้บริการ โดยเฉพาะการพัฒนาระบบนิเวศทางธุรกิจ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่ากับลูกค้ารวมทั้งกลุ่มผู้ซื้อรถ ผู้ซื้อบ้าน และก็ผู้ประกอบการ SME ก็คาดว่าจะทำให้สินเชื่อขยายตัวได้ร้อยละ 5-7 จากการคาดการณ์เศรษฐกิจไทยปีนี้ขยายตัวร้อยละ 2.5 ซึ่งตัวเลขนี้แหละค่ะเป็นตัวเลขก่อนที่จะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ดังนั้นก็อาจจะต้องมีการปรับการคาดการณ์อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็สินเชื่ออีกครั้งค่ะ